สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นเวลาพักเที่ยงพอดี ทางทีมคณาจารย์ที่ให้การ อบรมในเรื่องของการเป็นวิทยากรนะครับ ก็เลยถือโอกาสซ้อมดูซิว่า ตัวเองมีแนวทางการพูดจาหรือมีความบกพร่องหรือต้องแก้ไขอะไรในตรงไหนบ้างในเรื่องของการนำเสนอทางผ่านวิดีโอ หรือการเป็นวิทยากรในการบรรยายนำเสนอข้อมูลที่ตัวเองมีนะครับ ตอนนี้ที่ผมเดินอยู่ก็คือพื้นที่สวนป่านาสุนนท์กุล เป็นพื้นที่นาของผมจำนวนพื้นที่ 6 ไร่นะครับ แล้วก็ปลูกเป็นลักษณะของป่าไม้อย่างที่เราเห็นตรงนี้นี่คือ คันนานะครับ แต่ผมทำกว้างให้มันเป็นแบบถนนเพื่อให้รถวิ่งผ่านได้ตรงนี้ นะครับ เดิมทีตรงนี้มันเป็นดินอย่างนี้เลย ดินเหนียวลูกรัง ปลูกต้นไม้เนี่ยก่อนเนี่ยมันจะเป็นแค่ที่นาโล่งๆ ปลูกมันจะตาย ปลูกแล้วมันก็ตาย ผมก็เริ่มต้นด้วยการใช้กล้วยนะครับในการคลุมห่มดิน และต่อมาก็จะเป็นพวกไม้ยืนต้นก็จะเป็นเริ่มจากต้นไม้ต้นหางนกยูง เพราะตอนนั้นแนวทางความคิดเริ่มต้นคืออยากปลูกผักหวานป่า บนคันนานะครับ เพราะมองว่าผักหวานป่าเป็นพืชที่เก็บกินใบเก็บยอด แล้วก็เป็นการปลูกดูแลครั้งเดียวพอมันยืนต้นได้ก็คือสามารถเก็บผลประโยชน์เก็บผลผลิตผู้ผลิต เก็บผลผลิตได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แซมด้วยพวกข่าพวกตะไคร้พวกนั้นเป็นไม้คลุมดินให้ ต่อมาก็มีการเพิ่มเติมโดยการปลูกยางนา แล้วก็พอมีโอกาสออกต่างจังหวัดจากการทำงานเกี่ยวกับการวางแผนระบบน้ำแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ ให้กับเกษตรกรต่างๆ หรือให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาในเรื่องของระบบน้ำในการวางท่อน้ำนะครับ ในพื้นที่ที่มี สมัยนั้นยังเขาเรียกว่ามีข้อมูลหรือว่าแนวทางในการคำนวณ ยังค่อนข้างที่จะน้อยสเปะสปะกัน และเราเองพอมีความรู้ความเข้าใจทางนี้ก็เลยได้โอกาสในการ สัญจรเขาเรียกว่าสัญจรลงไปตามจังหวัดต่างๆเยอะอยู่ ก็ได้เก็บพันไม้จากต่างถิ่นมาปลูกสะสม เพื่อจะให้มันเป็นลักษณะของปลาที่เอาพื้นที่จากเอาไม้จากต่างพื้นถิ่นนะครับ มาลองดูอย่างตอนเนี้ยพอมันยืนต้นมีร่มเงาแล้ว ผมมาลองแซมด้วยโกโก้นะครับที่เห็นข้างล่างต้นเล็กๆนั่นนะคือโกโก้เพิ่งจะลงปีนี้ แล้วก็จะมี พวกมังคุดนะครับ มีทุเรียน ปรากฏว่ามันไม่แห้งตาย ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนและเจอแดดจัดๆหรือลมร้อนวูบมาจาก ภาวะแล้งนะครับช่วงหน้าแล้งเนี่ยใบร่วงเลยครับไม่ ต่อให้เราให้น้ำบางทีความชื้นสัมผัสในอากาศมันไม่ได้ แต่พอเรามีต้นไม้ใหญ่คลุมให้อย่างเงี้ย มันก็ลดการเผาของหน้าดินนะครับ การระเหยของน้ำลดความระอุของหน้าดินที่โดนแดดเผาตรงๆ ได้จากร่มเงาของไม้ใหญ่ก็ทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกลงไปเนี่ยอยู่รอดได้นะครับ แล้วก็พอมาเข้ากับภาวะวิกฤตของโควิดตอนเนี้ยก็แซมด้วย ต้น อะไรนะฟ้าทลายโจรนะครับ ต้นเล็กๆที่เห็นอยู่ข้างล่างนั่นก็คือต้น โกโก้นะครับเพิ่งจะเพาะเม็ดมาลงปีนี้เอง ส่วนผักหวานป่าที่ทำมาตลอดทั้งนาน ระยะเวลาน่าจะรวมๆกันแล้วประมาณ 3-4 ปีนะครับของต้นนี้คือ3 ปี 4 ปีได้ ก็จะมีพวกต้นที่อายุ 5-6 ปีแต่ไม่โต แต่ก็ไม่ตายก็จะประมาณนี้สูงประมาณ ก็จะได้ประมาณนี้นี่คือผักหวานป่าผักหวานป่าจริงๆตรงนี้ที่มันอยู่ได้ผมสังเกตว่ามันจะขึ้นอยู่กับต้นตะขบ ที่อาศัยต้นตะขบ ส่วนนี้ก็คันนานะครับ แต่ผมเอา คอกไก่มาใส่จากว่าตอนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยพายุเข้ามาเล่นซะโยเลยเอาตะข่ายล้อมแล้วก็มุงหลังคาสังกะสี เสาโดนปลวกกินแล้วก็พอลมมาแรงๆขนาดว่ามีต้นไม้บังลมให้แต่แรงลมมันแรงมากก็โย ก็ดีว่ามันไม่โยลงไปในคลองนะครับ อ๋อลืมกล่าวถึงเรื่องคลองสมัยก่อนไม่มี มันเป็นแปลงนาเรียบๆผมขุดคลองพวกนี้แล้วเอาขึ้นมาถมให้มันเป็นคันดินนะครับเป็นคันนาเพื่อจะได้ใช้พื้นที่ในการปลูกต้นไม้ตอนแรกก็เป็นคันสูงแล้วก็เอารถไถมาไถลงให้มันราบเพื่อมันได้หน้ากว้างขึ้นนะครับซึ่งแต่ละคันของผมก็ถ้าจะเรียกว่าเอารถวิ่ง ก็โดยที่ไม่เบียดต้นไม้ วิ่งได้พื้นที่หน้าถนนมันจะอยู่กว้างอยู่ประมาณ3 เมตรครึ่ง นะครับหน้าคันนา3 เมตรครึ่งส่วนฐานของมันเนี่ยเกิน4 เมตรเพราะว่าใส่ท่อ PVC 1เส้นเนี่ยไม่พอจะต้องต่อก็ประมาณนั้น คลองนี้ผมขุดด้วยหน้าแมคโครหนึ่งหน้าจอบ เสร็จแล้วมันก็พังลงมันก็เซาะไปของมันตามธรรมชาติโดยแรงของน้ำทำให้เกิดการกว้างขึ้นก็ประมาณสักเมตรครึ่งถึง2 เมตรนะครับ เมื่อวันสองวันมานี้ฝน จากมรสุมแรงความกดอากาศต่ำที่กำลังพัดเข้ามาเนี่ยกระทบทำให้เกิดภาวะฝนตกต่อเนื่องกันอยู่ 2-3 วันทำให้น้ำขึ้นเยอะมาก บ่อที่เห็นนี่ผมเลี้ยงลูกออสไว้แต่ตอนนี้ไม่เหลือลูกออสแล้ว มันออกไปวิ่งตรงแปลงหญ้าข้างนอก ออกไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไปล่อนเล่แล้ว จริงๆบ่อตัวนี้ผมขุดไว้กะว่าจะทำเป็นบ่อเกลอะเพื่อจะเอาแกลบนะครับแกลบมาลงแล้วก็พวก ซากฟางเศษใบไม้ต้นไม้อะไรพวกนี้มาถม แล้วก็จะให้กากจากบ่อแก๊สเนี่ยไหลลงมาเพื่อมาหมักตรงนี้แล้วเราก็ทยอยเก็บใส่กระสอบเพื่อไว้ใช้ทำปุ๋ยให้กับต้นไม้ให้กับต้นข้าวของเรา โดยที่บ่อแก๊สตัวนี้ผมได้จากการทำคอก ควายที่เราเห็น มีหมูตะข่ายครอบอยู่นั้นและมีไก่อยู่ข้างในมีควายอยู่3 ตัว ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ติดพัดลมเพราะว่าถ้าใส่มุ้งอย่างเงี้ยแล้วมันน่าจะร้อนข้างในก็เลยใส่พัดลมเข้ามาสักตัวนึงนะครับ ก็ให้ล้างตอนนี้คือมือเจ็บพอดีผมเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลนะปกติผมจะล้างคอกเพื่อเติมกากลงมาในนี้ แล้วพอมันเกิดแก๊สเราก็ยังเอาแก๊สตัวเนี้ยตอนนี้ผมมัดไว้แก๊สเนี้ย ผมยังเอามาสามารถทำเกี่ยวกับเชื้อเพลิงให้ความร้อนอาจจะเป็นหุงต้มหรือ พื้นที่จริงๆเจตนาตรงบริเวณเนี้ยที่ปลูกหญ้า ผมอยากจะทำโดมตากแห้ง ไว้เพื่ออบพวกพืชสมุนไพรหรือว่าพืชอาหารอย่างพวกข่าตะไคร้หน้าฝนที่มันมีหลากหลาย มาตำแห้งและเก็บถนอมไว้ เพื่อเอามาขายหรือว่าใช้ประโยชน์ในหน้าแล้งฤดูแล้งที่มันปลูกยาก รวมทั้งอาจจะเป็นหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์ อาหารสัตว์เนี่ยเรายังสามารถอบ เพราะว่าแก๊สเนี่ยมันจะเกิดของมันเองขึ้นจากที่มีแดดจากที่มีกากก่อนมีกาก ของมูลสัตว์เข้ามาเนี่ยเกิดแก๊ส เรายังสามารถมาใช้ให้เปลวความร้อนตัวนี้เข้าไปใช้ในการอบแห้งเสริมกับแสงแดดในกรณีวันที่มันมีเมฆฝนนะครับและแดดไม่พอประมาณนั้น ตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ที่แก๊สบ่อแก๊สที่เห็นว่ามันจมอยู่เงี้ย เนื่องจากว่าผมพยายามซื้อพลาสติกมา2ผืนว่าจะต่อกันให้มันกว้างเต็มหน้าบ่อ แต่ผมต่อแล้วมันต่อไม่ได้ผลเพราะ PE มันไม่ยอมละลาย มันเป็นผ้าใบ PE ผมก็เลยได้แค่เอาซ้อนกันแล้วก็ทำให้มันออกมาในรูปประมาณนี้เดี๋ยวปีหน้าคงต้องแก้ไขกันต่อนะครับ แต่ปีนี้มันฝนมาน้ำมาแล้วมันเละคงจะทำลำบาก ตอนนี้ต้นไม้ที่ผมลงหลายๆอย่างก็ในเวลาตลอดทั้งหมดมาก็น่าจะประมาณ8 ปีแล้วนะครับกับพื้นที่ตรงนี้ มันก็กลายเป็นพื้นที่ร่มรื่นแล้วก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้เหมือนอย่างที่เราเห็นเราเดินไปเดินมาเนี่ย ข้างสองข้างเนี่ยผมก็ปลูกพวกต้นไม้ต่างๆทั้งยางพยุง ยางนา แล้วก็มะม่วง ก็มีหางนกยุง มีพวกแคป่าแคนา ซึ่งตัวหางนกยุงเนี่ยเดิมทีปลูกไว้แค่คลุมดินนะครับฟางแสงคลุมดินเพื่อลด แสงที่จะเผาลงหน้าดินแล้วก็ใช้ฟางก็ให้น้ำมันลดการระเหย เนื่องจากดินเหนียวนะครับดินเหนียวนี่ถ้าเราให้น้ำลักษณะสปริงเกอร์หรือน้ำหยดหน้าดิน พอเดินโดนความร้อนโดนแสงแดดความร้อนจากนี้มากๆเนี่ย มันระเหยทิ้งหมดเลยความชื้นซึ่งเราเปลืองน้ำมากๆผมก็แก้ปัญหาโดยการทำระบบน้ำแบบฝังขวดนะครับ แล้วก็ร่วมกับทำน้ำเป็นน้ำหยดนะครับ แต่ตัวน้ำขวดเนี่ยผมดูแล้วว่าได้ผลดี นะครับน้ำขวดผมก็คือเอาขวดพลาสติกเนี่ยแหละครับ เจาะรู แค่ครึ่งเดียวนะครับ ใช้เข็มทิ่มทิ่มทิ่มเป็นรูแล้วก็มาเจาะคอเข้าตรงเนี้ยจุดที่แข็งที่สุดเอาสายไมโคร PE เสียบเข้าไป แล้วขวดเนี่ยฝังดินเหลือแต่ฝา ตรงจุดเนี้ยมันโดนทับถมเดี๋ยวผมจะพาไปดูในตรงส่วนที่ยังพอดูได้นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมฝังไว้ยังไม่ได้เข้าสายก็มี นี่ตัวนี้ อันนี้สายขาดนะครับน่าจะโดนเสียม ผมจะฝังไว้อย่างเงี้ย จุดประสงค์คือ สิ่งที่เราเรียนรู้จากการปลูกต้นไม้คือพืชเองรากหาอาหารหรือรากหากินอยู่ในช่วงที่มันต้องใช้ออกซิเจนเหมือนกับที่ว่าทำไมเราปลูกพืชผักสวนแล้วต้องพรวนดินนั่นแสดงให้เห็นได้ว่าจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตในดินเนี่ยใช้อากาศแม้กระทั่งรากพืชเองในระยะประมาณไม่เกิน 10-15 เซนเนี่ย ดังนั้นการให้น้ำและความชื้นเนี่ยก็คือการเลี้ยงจุลินทรีย์ในดินแล้วให้จุลินทรีย์เนี่ยทำหน้าที่ในการย่อยสลายซากอินทรีย์วัตถุเนี่ยให้เป็นลักษณะของเขาเรียกว่าของเหลวที่พืชสามารถดูดซับเข้าไปเป็น อาหารในการลำเลียงเข้าสู่ต้นพืชได้นะครับในระบบรากผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการทับผมฝังและทำอย่างนี้เรียกว่า stock tank โดยแนวทางของขวดตัวนี้ถูกพัฒนามาโดยการประยุกต์จากของครูชุมนะครับ ครูชุมนี่เป็นครูของผู้กล้าคืนถิ่นในยุคแรกๆที่แกได้นำมีโอกาสได้พบเจอกับท่านแล้วก็ได้ท่านนำเสนอ เดิมทีผมใช้ขวดเนี่ยกับทางฝังนี่ครับเอาปากลงเอาฝาออกแล้วก็เจาะเข้าทางก้น คือน้ำเต็มขวดก็รอให้ดินมันดินเหนียวนะของผมเป็นดินเหนียวมันจะซึมช้านะครับมันเลยทำให้น้ำค้างขวดพอเต็มขวดนี้มันก็ไปขวดใหม่ขวดใหม่ เมนท่อที่ผมใช้ก็เลยไม่ต้องใหญ่เป็นท่อขนาดแค่นี้4 นิ้ว 6 หุนประมาณนี้แล้วก็สายไมโคร PE ซึ่งรูปแบบนี้ที่ผมนำเสนออาจจะใช้ได้ไม่ดีกับพื้นที่ที่เป็นดินทรายนะครับแต่ยังไงก็ตามแนวทางการประยุกต์แบบนี้เหมาะมากเลยครับกับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วและมีความต้องการที่จะปลูกต้นไม้ นะครับปลูกป่าปลูกต้นไม้หรือไม้ยืนต้นอะไรพวกนี้ไว้ในที่ดินที่สวนตัวเองแล้วบอกว่าไม่มีเวลาดูแลจัดการ ซึ่งระบบน้ำผมก็ใช้โซลาร์เซลล์แค่2แผง สูบน้ำขึ้นบน ถ้าเป็นคนมีทุนเขาอาจจะทำเรียกว่าถังสูงหอสูง แล้วก็ปล่อยให้มันลงจากแรงโน้มถ่วงของโลก แต่ของผม มองว่าแค่ต้นทุนโครงสร้างในการวางถังน้ำที่มีน้ำหนักหลายกิโลกรัมหรืออาจจะเป็นตันนะครับเพราะน้ำ 1,000 ลูกบาศก์ 1,000 ลิตรเนี่ยหรือ 1 ลูกบาศก์เมตรมีน้ำหนักไม่น้อยกว่าตันแล้วนะครับบวกกับแรงกระเพื่อมของน้ำที่เราเติมเข้าในถังนะครับที่บอกว่ามันเกิน1ตัน มันจะเกิดแรงเลยตรงนั้นที่ทำให้โครงสร้างของเหล็กเนี่ยถ้าไม่ได้ออกแบบมาแข็งแรงพอ มีการล้มหักพังลงมาได้และต้นทุนเหล็กสูง ผมก็ประยุกต์โดยการใช้แค่ ท่อ PVC เส้นใหญ่หน่อย1เส้น แล้วก็ใช้เหล็กเป็นตัวทำประคองส่วนตัวฐานมันแล้วก็เทปูนพรม ผมก็ใช้น้ำจาก ปั๊มเนี่ยครับ จะเป็นสระก็ได้แต่ตรงนี้ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น submerse นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเจาะแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรผมก็เลยเอาสูบขึ้นไป ข้างบนเลย ไปใส่ข้างบนแล้วข้างบนนี้ผมใส่ปิดสนิทนะครับ เหตุผลที่ผมปิดสนิทเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำในท่อเนี่ยไหลออกไม่หมด มันจะเกิดการเพิ่มปริมาตรของน้ำทำให้น้ำขึ้นสูงและจะเกิดแรงเขาเรียกว่าแรงต่างศักย์ของน้ำเองพยายามที่จะไหลลงไปที่ต่ำได้แรงขึ้น แต่คราวนี้หลายๆคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วถ้ามันเต็มอย่างนั้น แล้วปั๊มมันจะอัดไปยังไง จริงๆเจตนานั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะทำก็คือแรงปั๊มที่เหลือจากการเติมกรอกน้ำนำพาน้ำขึ้นไปอย่างเดียว ถ้ามันเหลือ ผมต้องการให้เกิดแรงกดนะครับกดให้เกิดการเร่งการไหลของน้ำ แต่ที่ผมใช้อย่างนี้ได้ไม่ใช่ไฟบ้าน